ห้ามจัดหมดเพราะมันเป็นทางเครื่องบินวิ่งไงทางเครื่องบินวิ่งผ่าน ก็เลยห้ามจัดบุญบั้งไฟแต่ก่อนมีบุญบั้งไฟทุกปีแถวนี้ เดี๋ยวนี้ก็เลยเงียบไปเลย คุณกิตก็หัวใจพลังบวกเนาะหัวใจพลังบวกมาเนาะขอบคุณมากครับคุณกิตขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ก็เหลือเวลา5 นาทีเนาะ5 นาทีเนาะจะได้ครบ1 ชั่วโมงเนาะก็ โบกเตรียมโบกไม้โบกมือกันได้เลยเนาะวันนี้เนาะก็ได้เวลา1 ชั่วโมงแล้วอีก5 นาทีก็ครบ1 ชั่วโมงเนาะก็ เตรียมตัวโบกไม้โบกมือกันได้เลยเนาะโบกไม้โบกมือกันได้เลย ใครมีภาระหน้าที่อะไรก็ไปทำกันเนาะวันนี้ <laughs> เปิด ส่วนมากจะเปิดงานวันแรกกันหมดประเทศแล้ววันนี้ วันที่เปิดงานก็เต็มตัววันนี้เนาะ กว่าจะได้เงินสิงหาปีหน้าคุณคิดว่า <laughs> ยังดียังดียังดี ยังดีเพราะว่ารู้วันที่จะได้เงินอยู่ก็ยังดียังดี ก็ยังดียังดีก็ยังรอใช้เงินเดือนสิงหาปีหน้า ปีนี้หรือปีหน้า <laughs> ปีหน้าก็ยังอีกเป็นปี ปีหน้าก็ปี69มั้งปี69เนาะปี69ปี69ปี69 69คุณยายก็หัวใจกอดเนาะเกี่ยวกับบ่ายเนาะก็ขอบคุณทุกคนแหละขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณมากๆที่แวะเวียนเข้ามากำลังใจเนาะยามเช้าๆก็โบกไม้โบกมือก็ได้เลยเนาะโบกไม้โบกมือก็ได้เลย ก็ได้เวลาแล้วได้เวลาครบ1 ชั่วโมงแล้ว ก็ต้องขอขอบคุณคุณยายขอบคุณคุณกิตขอบคุณ คุณยายเล็กวันนี้ ที่หาช่องเจอคุณแม่ละไมก็หาช่องเจอวันนี้ <laughs> ก็ขอบคุณย่าอบขอบคุณคุณยายขอบคุณคุณเจฟอน <laughs> ปีเตอร์ของย่าหาย <laughs> ไม่เป็นไรเมื่อคืนนี้ FC เยอะเมื่อคืนนี้ FC เยอะจนอ่านไม่ไหวอ่านไม่หวาดไม่ไหวไม่เป็นไรปีเตอร์ไม่มาวันเดียวไม่เป็นไร <laughs> เดี๋ยวปีเตอร์ก็มาเดี๋ยวปีเตอร์ก็กลับมาเหมือนเดิมแหละ ปีเตอร์เขาก็ไปหลายที่เนาะเขาไปหลายที่เนาะปีใหม่มั้งเขายังไปเที่ยวปีใหม่อยู่เขายังเที่ยวปีใหม่อยู่ยังไม่ <laughs> นั่นหรือเปล่าเขาถึงมายังไม่ถึง <laughs> ก็ขอบคุณคุณแม่ละไมเนาะขอบคุณคุณแม่กุศลขอบคุณพี่สาเนาะขอบคุณเจ๊พรขอบคุณคุณตาคำพูน ขอบคุณคุณสุเรนขอบคุณ คุณประดมเนาะขอบคุณ คุณมณีชัยขอบคุณคุณตาคำคูณขอบคุณคุณแม่ไก่เนาะขอบคุณแม่ละไมขอบคุณใครๆหลายคนเลยที่แวะเข้ามาแรงใจเนาะขอบคุณ ทุกคนแหละที่แวะเวียนเข้ามาเนาะขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่สาเนาะขอบคุณพี่สาอาหารใต้ ขอบคุณกระท่อมคุณกระท่อมพินแค้นเนาะขอบคุณคุณป้าโดมที่มากำลังใจ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเนาะในเช้านี้เนาะมุชแนลก็น่าจะขออนุญาตแหละทุกท่านทุกคนเนาะลงไลฟ์ก่อนก็อย่าลืมเนาะแวะกำลังใจกันเนาะบ้านเล็กก็ไลฟ์สดทุกวันเนาะก็ไปให้กำลังใจกันได้ บ้านคุณแม่กุศลก็ไลฟ์สดทุกวันของ เดี๋ยวอบก็ช่วง4 ทุ่มเนาะคุณยายก็2 ทุ่มเนาะวันนี้น่าจะมีเนาะบ้านของคุณยายเจ๊พรก็2 ทุ่มเนาะแวะไปให้กำลังใจกันเนาะคุณตาก็ช่วงเช้าๆเนาะคุณตาคำคูณพี่สาก็ช่วงเช้าๆคุณนิฉายก็ช่วงกลางวันเนาะหลายเวลาเนาะบ้านของคุณนิฉายก็หลายเวลาก็ไปให้กำลังใจกันได้ ทุกช่องทางที่เข้าได้เลยเนาะบ้านของเจ้าบ้านเนาะก็7 โมงเช้าเนาะ7 โมงเช้านี่แหละถึง2 โมงเช้าก็แวะเข้ามาให้กำลังใจกันได้เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจแหละที่เข้ามากดไลค์กด love เพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะก็ขอบคุณมากๆก็ได้กำลังแรงใจเนาะจาก เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาคุณตาคุณยายเรานี่แหละที่แวะมากำลังใจเนาะคุณเจ้าก็ขอบพระคุณมากๆก็สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนเนาะอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเนาะปีใหม่แล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนร่ำรวยกันทุกคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนขอให้ร่ำขอให้รวยกันทุกคนเนาะตื่นนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนกันทุกคนเนาะคุณเจ้าก็ น่าจะขออนุญาตทุกท่านลงไลฟ์ก่อนเนาะเพื่อจะได้เข้าทำงานตามปกติเนาะก็ขอให้ทุกท่านทุกคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกันเนาะทุกช่องทางที่เข้าได้เนาะ ก็อย่าลืมแวะมาให้กำลังใจเนาะวันที่เราก็ไลฟ์สดอยู่ทุกวันช่วงเช้าๆนี้แหละก็อย่าลืมแวะเข้ามาให้กำลังใจเนาะก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆก็สุข กายสุขใจสบายดีกันทุกคนนะครับบ๊ายบายโชคดีปีใหม่กันทุกคนนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ